ถ้าฉันบอกคุณว่า นักโทษหญิงคนหนึ่งตั้งครรภ์ทั้งที่ไม่เคยเข้าใกล้มนุษย์คนไหนเลยแม้แต่นาทีเดียว และกล้องวงจรปิด จับภาพบางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกได้ คุณยังกล้าดูต่อไหม แสงไฟนีออนในคุกกระพริบพร่ำ ทำให้ผนังซีดๆดูเหมือนสั่นไหว กลิ่นชื้นของเหล็กสนิมลอยวน ปะปนกับลมหายใจสั้นๆของมีระ เธอยืนกุมท้อง แม้รู้ดีว่าเธอไม่เคยใกล้ชิดใครเลยสักคน เสียงกุญแจขูดกับประตูเหล็กดัง แกรก จนหัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา ผู้คุมเดินเข้ามา คิ้วขมวดแน่นเหมือนกำลังหุบคำถามไว้ไม่ไหว เธอตะคอระได้ยังไง เสียงเขาสั่นจนฟังไม่ชัด มีระหลุบตา ไม่รู้จะตอบยังไง เพราะตัวเธอเองก็ไม่เข้าใจสักเอยน ห้องสอบสวนเย็นเยือก จนปลายนิ้วเธอชา ลมหายใจกลายเป็นไอจางๆ บนโต๊ะ มีแฟ้มหนา เต็มไปด้วยใบรายงาน เครื่องมือแพร ตัวเลขที่ไม่มีอะไรมากกว่าคำถาม แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุก คือจอทีวีตัวเล็กที่ตั้งอยู่มุมห้อง ผู้คุมอีกคนรีบเปิดไฟล์วิดีโอ นิ้วเขาสั่น เหมือนไม่กล้าดูเองด้วยซ้ำ ภาพจากกล้องวงจรปิด ภายในห้องขังของมีระ ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เธอเห็นตัวเอง นั่งกอดเข่า ก้มหน้า เหมือนทุกคืน แต่ตรงมุมมืดด้านหลัง มีเงาบางๆ ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากพื้นเย็นเฉียบ เงานั้นสูงผิดสัดส่วน แขนยาว คอเอียง ลำตัวบิดเหมือนไม่ใช่ร่างมนุษย์ มันเคลื่อนใกล้เธอ ช้า มาก จนกล้องจับการเคลื่อนไหวแทบไม่ทัน ผู้คุมกลืนน้ำลาย ขาวเผือดราวกับเลือดหายไปครึ่งตัว มีระตัวแข็ง มือเย็นเฉียบ เหมือนความกลัวไหลเข้ากระดูก เธอดูภาพต่อ ทั้งที่หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เงานั้นยื่นมือ แต่มือไม่สัมผัสเธอ มันแค่แตะอากาศเหนือท้องของเธอ แล้วแสงรอบตัวในภาพก็กระตุกกูบ เหมือนมีอะไรบางอย่างถูกดึงออกหรือถูกใส่เข้า มีระขนลุกซู่ รู้สึกเหมือนท้องหนักขึ้นในทันที แม้เป็นแค่การดูผ่านจอ ภาพค่อยๆมืดลง ก่อนปรากฏอีกเฟรมหนึ่ง เฟรมที่ผู้คุมทุกคนไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เพราะในภาพนั้น มีระยังหลับอยู่ ไม่ไหวติง แต่เงา กลับหันมามองกล้องตรงๆ หัวเอียง ดวงตาเป็นจุดขาวเรือง เหมือนกำลังรับรู้ว่ามีใครกำลังดูมันอยู่ และมัน ค่อยๆยิ้ม ยิ้มแบบที่ริมฝีปากยืดยาวกว่าที่มนุษย์ควรจะมี มีระตัวสั่น เสียงเธอแผ่วเบา นั่นหมอใช่คนใช่ไหผู้คุมรีบกรอภาพถอยหลัง แต่ในเฟรมที่ย้อนกลับ เงานั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงรอยมือลางๆบนพื้นปูน รูปทรงประหลาด ยาวเกินใหญ่เกิน เหมือนรอยของสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกใบนี้ มีระยกมือขึ้นแตะท้อง รู้สึกเหมือนอะไรบางอย่าง ดิ้นเบาๆใต้ผิวหนัง แม้หมอยืนยันว่าอายุครรภ์ยังไม่ควรดิ้นได้ เสียงก้องในทางเดิน เหมือนฝีเท้าที่ไม่มีตัวตน ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และก่อนใครจะพูดอะไร หน้าจอก็กระพริบขึ้นมาอีกครั้ง เผยภาพใหม่ ภาพที่ทำให้ทุกคนในห้อง หยุดหายใจ ภาพที่ปรากฏขึ้น คือภายในห้องขังเดิม แต่คราวนี้ มีเงาไม่ใช่แค่หนึ่ง เงาอีกหลายร่างโผล่จากมุมมืด จากใต้เตียงเหล็ก จากช่องระบายอากาศแคบๆ เหมือนมันซ่อนอยู่มานาน รอจังหวะเผยตัว ผู้คุมอ้าปากค้าง ใบหน้าซีดเผือด เหงื่อไหลลงขมับทั้งที่ห้องเย็นจนแทบเป็นน้ำแข็ง มีระจ้องหน้าจอ หัวใจเต้นแรงจนเสียงก้องในหู หนึ่งในเงา ชี้นิ้วยาวๆมาที่เธอ แม้นิ้วนั้นเบลอเพราะความมืด แต่เธอรู้สึกได้ถึงความเย็น แทรกเข้ามาเหมือนลมหายใจของมันแต่ต้นคอจริงๆ กล้องซูมอัตโนมัติ เหมือนถูกดึงด้วยแรงอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ระบบของมันเอง ใบหน้าของเงาตัวแรก ใกล้ขึ้น ใกล้จนเห็นชัดว่าไม่มีปาก ไม่มีจมูก มีเพียงรอยแตกบนใบหน้า แตกเหมือนกระจกที่ถูกตบแรงๆ และแสงสีขาวจางๆซึมออกจากรอยแตกนั้นเหมือนควัน มีระตัวสั่น รู้สึกปวดท้องวูบหนึ่ง เหมือนมีอะไรตึงอยู่ด้านใน เหมือนมีแรงดันจากสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในนั้น ผู้คุมรีบถอยหลัง ชนโต๊ะจนแฟ้มล้มกระจาย กระดาษปลิวเต็มพื้น บนหน้าจอ เงาทั้งหมดค่อยๆเงยหน้า พร้อมกัน ช้า เป็นจังหวะเดียว เหมือนมันรับรู้ว่ามีคนกำลังมอง แล้วทันใดนั้น กล้องก็กระตุกแรง ภาพสั่น เสียงฝีดดังจี๊ดจนทุกคนต้องเอามือปิดหู ภาพค้างไป1 วินาที ก่อนปรากฏเฟรมใหม่ เฟรมที่ทำให้เลือดในตัวมีระเย็นเฉียบจนแทบหยุดไหล เพราะในภาพนั้น เงาทั้งหมด ยืนเรียงเป็นวงล้อมรอบร่างของเธอที่กำลังนอนหลับในห้องขัง วงล้อมที่แคบ แคบจนเหมือนมันกำลังกดอากาศรอบตัวเธอให้หายไป และตรงกลางวง มีระในภาพ ขยับท้อง เบาๆ เหมือนมีรูปร่างอะไรบางอย่างดันขึ้นมาจากด้านใน รูปร่างมน แต่เคลื่อนไหวผิดธรรมชาติ เหมือนกำลังหาที่จะออกมา มีระในห้องสอบสวนร้องหายใจสะดุด รู้สึกถึงการดิ้นแบบเดียวกัน ใต้มือที่กุมท้องไว้แน่น ผู้คุมมองเธอ ตาเบิกกว้าง เหมือนเพิ่งจำอะไรบางอย่างได้ เขาพึมพำเสียงสั่น ไม่ใช่เด็กหมอใช่ แต่ยังไม่ทันพูดจบ หน้าจอก็กระพริบอีกครั้ง คราวนี้ ภาพในกล้องขยับรวดเร็วผิดปกติ เหมือนมีบางอย่างเข้าใกล้เลน ภาพพร่า มืด ก่อนเห็นเพียงดวงตาคู่หนึ่ง จุดสีขาว เรืองในความมืด จ้องออกมา ตรงกับมีระพอดี แล้วเสียงในลำโพงกล้อง ดังขึ้นเบาๆ เหมือนลมลอดผ่านซอกประตู แผ่วจนแทบไม่ได้ยิน แต่ทุกคนรับรู้ได้ชัดเจนว่า มันเป็นเสียงของอะไรบางอย่างที่อยู่ในห้องขังนั้น เสียงกระซิบ แหลม แตก เหมือนกรีดผ่านกระจกแตกเป็นเสียงๆมันพูดเพียงคำเดียว คำที่ทำให้มีรอทอรุดลงกับพื้น มือกุมท้อง เหมือนมีอะไรดันออกมาแรงขึ้นอีกครั้ง มันกระซิบว่าสระแอกะเปะของพวกข เสียงนั้นไม่ได้ดังมาก แต่มันลอดเข้าหูเหมือนมีเข็มเล็กๆแทงผ่านแก้วหู แทรกลงในกระดูกสันหลัง จนมีระสะดุ้งเหมือนถูกไฟช็อต ผู้คุมพยายามปิดลำโพง แต่ปุ่มกดกลับไม่ทำงาน ไฟสถานะกระพริบถี่ เหมือนเครื่องกำลังถูกใครบางอย่างแทรกแซง ภาพบนจอค่อยๆเคลื่อน เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังจับกล้อง ยกขึ้น หมุนไปทางประตูเหล็กของห้องขัง บานประตู ที่ควรจะปิดสนิท กลับขยับเอง เพียงเล็กน้อย จนเกิดช่องแคบๆช่องนั้นมืดสนิท แต่เหมือนมีเงาอะไรบางอย่าง เคลื่อนไหวอยู่ด้านหลัง ช้า เป็นจังหวะ คล้ายการหายใจ มีระตัวสั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ มือกุมท้องแน่น รู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างดึงจากด้านใน ดึงแบบไม่เจ็บ แต่หน่วง เหมือนมีบางอย่างต้องการให้เธอขยับเข้าใกล้หน้าจอ ผู้คุมสองคนรีบจับแขนเธอไว้ แต่เธอรู้สึกถึงแรงดึงอีกข้างหนึ่ง แรงที่ไม่มาจากคน แรงเย็นจัดจนผิวแข็งชา บนหน้าจอ กล้องขยับกลับมาที่มุมห้อง ที่ซึ่งเงาทั้งหมดเคยยืนล้อมตัวเธอไว้ แต่ตอนนี้ มันไม่ได้ล้อมตัวเธอในภาพอีกต่อไป เงาพวกนั้นกำลังก้มตัวลง เหมือนกำลังฟังอะไรบางอย่างใต้พื้น นิ่ง พร้อมกัน เหมือนรูปปั้นที่หายใจได้ แล้วจู่ๆเงาทั้งหมด เงยหน้าขึ้น เร็ว เหมือนดีดสปริง ทุกดวงตาขาวซีด จ้องมาที่กล้อง และทุกดวงตา จ้องทะลุออกมาทางหน้าจอ ตรงกับตำแหน่งที่มีระยืนอยู่จริงๆ มีร้อง ถอยหลังจนหลังชนกำแพง ท้องเธอกระตุกแรง เหมือนมีอะไรดิ้นตอบสนองต่อสายตาพวกนั้น ผู้คุมตะโกน ปิดมัน ปิดกล้อง แต่ปุ่มปิดไม่ตอบสนอง จอภาพกลับสว่างจ้า แสงวูบจนทุกคนต้องยกมือบังตา เมื่อแสงลดลง ภาพใหม่ก็ปรากฏขึ้น ภาพที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเห็น เป็นภาพห้องสอบสวน ห้องเดียวกับที่พวกเขายืนอยู่ มุมเดียวกัน โต๊ะแบบเดียวกัน ทุกอย่างเหมือนภาพสะท้อน แต่สิ่งที่ต่างคือ ในภาพนั้น มีระไม่อยู่คนเดียว ข้างหลังเธอ มีร่างหนึ่ง ยืนชิดสนิท สูงกว่า คอยาวผิดสัดส่วน ศีรษะเอียงจนเกือบแตะไหล่ มันยืนในตำแหน่งที่ ถ้าเป็นความจริง มันควรอยู่ด้านหลังเธอตอนนี้ มีรกลืนน้ำลาย ช้า ฝืด แล้วเธอก็รู้สึกได้ทันที ลมหายใจเย็นจัดพ่นรินลงมาตรงต้นคอด้านหลังของเธอ แผ่ว สม่ำเสมอ เหมือนบางสิ่งที่ไม่ควรมีกำลังยืนอยู่จริงๆ และก่อนใครจะหันไป หน้าจอก็เปลี่ยนอีกครั้ง ภาพกระตุก เหมือนสัญญาณเกือบหลุด เฟรมสุดท้ายก่อนจอดับ คือมือยาวซีดของบางสิ่ง เอื้อมมาวางบนไหล่ของมีระ ในภาพสะท้อนนั้น ช้า แต่นุ่มนวลผิดคาด เหมือนมันกำลังทวงสิทธิ์ในบางสิ่งที่อยู่ในตัวเธอ แล้วจอก็ดับลง เหลือเพียงเสียงหายใจบางอย่าง ดังอยู่ในห้องจริง ใกล้ขึ้น ชัดขึ้น เหมือนมัน ขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม จนเสียงลมหายใจเย็นเฉียบ เสียดผ่านต้นคอของมีรอยย่างชัดเจน เธอหอบถี่ ต้นคอชาขึ้นเรื่อยๆ เหมือนผิวถูกแตะด้วยน้ำแข็งเปียก ผู้คุมคนหนึ่งกลืนน้ำลายดังเฮือก ยกปืนช็อตขึ้น แต่ปลายนิ้วเขาสั่นจนเหนี่ยวไกไม่ได้ สายตาเบิกกว้าง จ้องไปที่ด้านหลัง มีระ ราวกับเห็นอะไรบางอย่าง ที่ไม่ควรมีในโลกนี้ มีระตัวแข็ง ไม่กล้าหัน แต่รู้สึกได้ถึงน้ำหนักบางอย่าง กดลงบนไหล่ เบา แต่มั่นคง เหมือนมือที่เธอเห็นในภาพ ปลายเล็บของมัน กดลง เสียดผ่านผ้าเสื้อ จนรู้สึกเหมือนผิวกำลังถูกขีดเป็นทางยาว ท้องเธอกระตุกแรง จนเธอต้องกัดฟัน เหมือนสิ่งที่อยู่ในนั้นกำลังกระวนกระวาย เหมือนตอบสนองต่อการมาเยือนของมัน ผู้คุมอีกคนตะโกน มีระ อย่าขยับ เสียงเต็มไปด้วยความกลัวแทบควบคุมไม่ได้ เธออยากจะร้อง อยากจะวิ่ง แต่ขาเหมือนถูกตรึงแน่นกับพื้น เหมือนเงาที่ไม่เห็น พันรอบข้อเท้า บีบไว้แน่นจนเจ็บลึกเข้าไปถึงกระดูก แล้วจู่ๆหลอดไฟเหนือศีรษะก็กระพริบถี่ แสงสว่างดับวูบ เหลือเพียงเงามืดเคลื่อนไหวบนผนัง เงาร่างของมีระ สะท้อนยาวเหยียด บิดเบี้ยว เหมือนมีอีกเงาหนึ่งซ้อนทับจากด้านหลัง เงาซ้อนนั้น ค่อยๆเอียงศีรษะ ทับลงมาที่ต้นคอเงาของเธอ จนดูเหมือนมันกำลังกระซิบอะไรบางอย่างข้างใบหู และในวินาทีนั้น เสียงกระซิบจริง ที่อยู่ข้างหูจริงของมีระ ดังขึ้นอีกครั้ง ชัดกว่าเดิม เย็นกว่าเดิม ถึงเวสระแอกต้อออกมา ทันใดนั้น ท้องของมีระ กระตุกแรง เหมือนมีแขนบางอย่าง ดันออกมาจากด้านใน จนผิวหน้าท้องโป่งเป็นรูปทรงแปลกประหลาด ผู้คุมคนหนึ่งอาเจียนทันที อีกคนร้องลั่น พาเธอออกไป เร็ว แต่ก่อนจะจับแขนมีระได้ เธอก็ถูกแรงบางอย่าง ดึงกลับไป อย่างรวดเร็ว เหมือนมีมือหลายมือ จับไหล่ จับเอว กระชากเข้าไปในมุมมืดของห้องสอบสวน แสงไฟวูบลง เสียงโต๊ะเกลื่อนกระแทกพื้นดังสนั่น มีร้อง แต่เสียงถูกตัดหายไปกลางคัน เหมือนมีอะไรบางอย่าง ปิดปากเธอด้วยความมืดสนิท ผู้คุมพุ่งไปเปิดไฟฉุกเฉิน แสงแดงสลัวกระพริบขึ้น เผยให้เห็นภาพ มีระยืนชิดกำแพง ตวง หายใจหอบ แต่ไม่ได้อยู่คนเดียว เงาร่างนั้น ที่ยืนอยู่ด้านหลังเธอในภาพกล้อง ตอนนี้ยืนอยู่จริง ชิดหลังเธอ แนบจนไหล่เกือบกลืนกัน คอมันยาว ศีรษะเอียง ดวงตาขาวว่างเปล่า จ้องมาที่ผู้คุมทั้งสอง และมือซีดของมัน เลื่อนจากไหล่มีระ ลงมาทาบบนท้องของเธอ เหมือนกำลังดูแลสิ่งที่อยู่ในนั้น เหมือนมันถือกรรมสิทธิ์บางอย่างที่ไม่มีใครแย่งได้ มีระผวา แต่ขยับไม่ได้ เพราะมือของมัน เริ่มค่อยๆ กดลงบนหน้าท้องเธอ ลึกลง ช้า เหมือนมันกำลัง กดลง ลึกขึ้น เหมือนนิ้วของมันกำลังแทรกผ่านผิว แม้ไม่มีเลือด แม้ไม่มีบาดแผล แต่มีรู้สึกได้ชัด เหมือนมีของแข็งเย็นยาว สอดเข้าไปแตะสิ่งที่อยู่ด้านใน เธอร้อง แต่เสียงขาดหาย เหมือนลำคอถูกบีบรั้งจากด้านใน ผู้คุมพุ่งเข้ามา แต่ทันทีที่เข้าใกล้สามก้าว อากาศรอบตัวเขาก็ดับวูบ เหมือนถูกดึงออกจากห้อง จนเขาทรุดลง ขยับไม่ได้ ใบหน้าซีดราวกับขาดออกซิเอ อีกคนตัวสั่น ไม่กล้าก้าวต่อ เพราะดวงตาขาวซีดของมัน หันมามอง ช้า เนิบ แต่เป็นการมองที่รู้สึกเหมือนถูกมัดแน่นด้วยสายมืดบางอย่าง ในขณะเดียวกัน ท้องของมีรขยับอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เหมือนมีบางอย่างกำลังดิ้น หมุน พลิก แสบร้อนเป็นวงในท้อง เหมือนมันกำลังตอบสนอง ต่อสัมผัสของสิ่งที่ยืนอยู่ด้านหลังเธอ นิ้วซี่ของมัน ส่งแรงกดเพิ่มทีละน้อย จนมีรู้สึกคล้ายๆว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในนั้น กำลังถูกปลุก ตื่น หรือ ถูกบังคับให้ขยับออกมาเร็วกว่าเวลา เธอหอบ น้ำตาไหล แต่ไม่ใช่เพราะเจ็บ เป็นเพราะความรู้สึกประหลาด บางอย่างที่ไหลเข้ามาในหัว เสียงกระซิบแผ่วๆที่ไม่ใช่ของเธอ ไม่ใช่ของผู้คุม และไม่ใช่ของมัน เสียงเด็ก เด็กที่ยังไม่ควรมีเสียง ดังแทรกขึ้นในความคิดเธอ แผ่ว แต่อย่างชัดเจน สระแอมาออกไปใกล้แหล มีระสะดุ้ง หัวใจแทบหยุดเต้น เพราะเสียงนั้น ไม่ใช่เสียงร้องไห้ ไม่ใช่เสียงอ้อน มันเป็นเสียงเย็น ราบเรียบ เหมือนเด็กที่รู้บางอย่าง ตั้งแต่ยังไม่ควรมีสติรับรู้อะไร ผู้คุมคนที่ยืนไกลกว่า สุดท้ายตัดสินใจพุ่งเข้ามา ตะโกนสุดเสียง ปล่อยเท แต่ทันทีที่เขายกมือแตะไหล่มีระ ร่างเขาก็สะบัดออกไปเหมือนถูกโยนด้วยแรงมหาศาล ทั้งที่ไม่มีสิ่งใดขยับเลยสักนิด ตกกระแทกกำแพง หมดสติทันที มีรอบ แผ่นหลังสั่น ท้องกระตุกอีกครั้ง แล้ว มือของมัน เริ่มดึงบางอย่างขึ้นมา เหมือนกำลังค่อยๆนำสิ่งที่อยู่ในนั้นออกมาจากท้องของเธอ โดยไม่ต้องเปิดแผล ไม่ต้องใช้แรง แค่ดึงออกมาจากโลกที่ตาไม่เห็น มีระเจ็บแปลก แต่เจ็บในแบบที่ไม่อธิบายได้ เหมือนเส้นประสาททุกเส้นถูกดึงพร้อมกัน เธอพยายามพูด เสียงสั่น มอไม่ออกมาไม่ แต่เสียงเด็กในหัว กระซิบตอบ เบา สม่ำเสมอ เหมือนกำลังยิ้ม ต้อออกสระแอลัว ทันใดนั้น ไฟฉุกเฉินทั้งหมดดับ ห้องจมอยู่ในความมืดสนิท เหลือเพียงเงาเดียว ขยับ เคลื่อน พร้อมเสียงบางอย่าง ร่วงหล่นลงบนพื้นเบาๆ เหมือนของที่เพิ่งถูกนำออกมา และในความมืดนิ่งงันนั้น เสียงเด็ก ไม่ใช่กระซิบในหัวอีกต่อไป มันดังจากพื้นห้อง ดังชัด แผ่ว แต่ฟังทะลุกระดูก แม่ เมื่อแสงลดลง ภาพตรงหน้าก็หยุดทุกลมหายใจในห้อง มีระ ยืนอยู่กลางห้อง แต่ไม่เหมือนเดิม ร่างเธอตรงขึ้น นิ่ง ไม่มีร่องรอยของความเจ็บ หรือความหวาดกลัว เด็กที่ถูกดึงออกมา ไม่อยู่บนพื้นแล้ว มันอยู่ในอ้อมแขนของเธอ แนบอก เหมือนถูกอุ้มมาอย่างแผ่วเบา เธอก็มองมัน ช้า สงบหน้าประหลาด ดวงตาเธอแดงก่ำแต่ไม่ใช่จากน้ำตา เป็นสีแดงเรืองเหมือนคู่ไฟในความมืด เงาร่างสูงด้านหลัง หายไป ไร้ร่องรอย เหมือนมันไม่เคยอยู่ตรงนั้นเลย ผู้คุมมองเธอ ไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบตา มีระเงยหน้าขึ้นช้าๆผมปรกแก้ม รอยยิ้มบาง ที่ไม่รู้ว่าเป็นรอยยิ้มของแม่ หรือของบางสิ่งที่เพิ่งตื่น เธอเอ่ยเสียงเบา แต่ชัดเจนกว่าที่เคย มันไม่ใช่ศัตรู ผู้คุมสั่นหัว ถอยหลัง มันไม่ใช่เด็กมัน มีระขัดขึ้น เสียงเธอนุ่ม แต่ก้องลึก เหมือนมาจากที่ที่ลึกกว่าในอกของมนุษย์ มัน คือของฉัน และของมัน เด็กในอ้อมแขน ขยับหน้า แนบแก้มเธอ ดวงตาขาวเรืองกระพริบหนึ่งครั้ง เหมือนยอมรับคำของเธอ มีระหันไปมองประตูเหล็ก ที่ควรปิดสนิท แต่ตอนนี้แง้มอ้าเอง เหมือนเชื้อเชิญ หรือเปิดทางให้บางสิ่งผ่าน เธอก้าวไปทีละก้าว มั่นคง เงียบ เหมือนถูกกำหนดไว้แล้ว ผู้คุมตะโกน หยุดเดี๋ยวก่อน แต่มีระไม่เหลียวหลัง เหมือนเสียงมนุษย์ ไม่มีผลใดๆต่อเธออีก เมื่อก้าวออกผ่านประตู ลมเย็นวาบ พัดสวนเข้ามาในห้อง แรงพอให้กระดาษปลิวฟุ้ง ไฟบนเพดานกระพริบวูบสุดท้าย มีระหยุดตรงธรณีประตู เธอหันหน้าเล็กน้อย พอให้เห็นครึ่งใบหน้า เงาเด็กในอ้อมแขนซ้อนอยู่กับเงาของเธอ จนดูเป็นเงาเดียว และเธอพูด แผ่ว แต่สะท้อนในห้องเหมือนเสียงลึกลงใต้พื้น พวกเรา ไม่เคยต้องการทำร้ายใคร เราต้อแค่ กลับบ้าน จากนั้น ไฟทุกดวงดับลงพร้อมกัน ห้องตกอยู่ในความมืดสนิท เสียงฝีเท้าเบาๆสองคู่ เด็กหนึ่ง แม่หนึ่ง ค่อยๆไกลออกไปในความมืดของทางเดินคุก แล้วเงียบหาย ไม่เหลือแม้เสียงลมหายใจ เมื่อไฟกลับมาติดอีกครั้ง ห้องว่างเปล่า ประตูเปิดอ้า เหมือนไม่เคยมีใครยืนอยู่ตรงนั้น มีเพียงรอยรูปมือเล็กสีดบนพื้น กับลมเย็นวาบสุดท้าย ที่ทำให้ผู้คุมทุกคนรู้สึกตรงกัน สิ่งที่จากไปเมื่อครู่นี้ ไม่ใช่ผู้ต้องขัง ไม่ใช่เด็ก และไม่ใช่เงา มันคือ ครอบครัว ที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกมนุษย์ แต่เกิดขึ้นมาแล้ว และกลับไปยังที่ที่ของพวกมันรออยู่ และเรื่องทั้งหมด สิ้นสุดลงตรงนั้น ในคืนนั้น โดยไม่มีใครในคุก กล้าพูดถึงมันอีกเลย